ค่ำคืนพรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์เกมที่ทั้งสองทีมไม่มีคำว่าผ่อน WestHam ทีมหนีตายที่ฟอร์มเริ่มฟื้น เปิดบ้านรับมือปีศาจแดง ManchesterUnited ที่ฟอร์มแรงชนะมา สี่ เกมติดกำลังคั่วตั๋วแชมเปี้ยนลีก ทีมหนึ่งต้องการแต้มเพื่ออยู่รอด อีกทีมหนึ่งต้องการชัยชนะเพื่อไปแชมเปี้ยนลีก แรงจูงใจปะทะแรงจูงใจ คืนนี้ที่ลอนดอนจึงมีแต่คำว่าเดือด และอย่ากดข้ามเด็ดขาด เพราะบทวิเคราะห์นี้ก็อัดแน่นไปด้วยข้อมูลที่เดือดไม่แพ้กัน ส่วนที่สามคู่มันเกมพรีเมียร์ลีกครับ เชลซีขยี้ลีดส์ เอเวอร์ตันรอฟันบอร์นมัธ และสเปอร์เจอนิวคาสเซิล ส่วนเมื่อคืนยอดเยี่ยมครับ เข้าหมดทุกตัวเลย ตัวเต็งของเราเบียริวชนะเอสปันยอน สี่หนึ่ง ให้ต่อไปครึ่งควบลูก กินเต็ม สเต็ปก็แตกสุดยอด คู่แรกครับ คู่เอกของเราคู่นี้จริงๆเตะคู่สุดท้ายเตะกันเวลาตีสามสิบห้านาที แต่ขอเอามาวิเคราะห์เป็นคู่แรก WestHam เจอกับแมนยู ฝั่งของเจ้าบ้าน WestHam ปัจจุบันอันดับที่ สิบแปด ยี่สิบห้า นัด ชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ สิบสี่ ยิงได้ สามสิบเอ็ด เสีย สี่สิบแปด เก็บได้ ยี่สิบสาม แต้ม WestHam หลังจากที่อกหักในเกมที่นำเชลซีไปก่อนแท้ๆนะครับนำตั้ง ศูนย์สอง แต่กลับมาแพ้ สามสอง แต่พวกเขาเสียใจได้ไม่นานครับ กลับมาแก้ตัวได้ในเกมล่าสุดในศึกหนีตาย ที่พวกเขาบุกชนะเบอร์ลี่ในเกมลีกเกมล่าสุด ศูนย์สอง ทำให้ฟอร์ม ห้า เกมหลังในเกมลีก ชนะ สาม แพ้ สอง แม้จะไม่ได้ดีมากครับ แต่สำหรับทีมท้ายตารางถือว่ามีค่ามาก เพราะจากชัยชนะเกมล่าสุดทำให้พวกเขาตามหลังโซนปลอดภัยเหลือแค่ สาม แต้มเท่านั้น กลับมามีความหวังในการรอดตกชั้นอีกครั้งครับ และคืนนี้จะต้องพยายามมีแต้มให้ได้ ความพร้อมของทีมตามรายงาน ผู้เล่นที่บาดเจ็บลงสนามไม่ได้มีผู้รักษาประตู ลูคัส ฟาเบียนสกี้ ผู้เล่นที่น่าจับตา ไคเซนซิโอ ซัมเมอร์วิล ฮอตสุดในบรรดาทีมกลุ่มล่างของตารางตอนนี้ ก็ต้องตัวรุกชาวฮอลแลนด์ครับ ที่เกมล่าสุด ยิงอีกหนึ่งประตูในเกมบุกถองเบอร์ลี่ เป็นการยิงได้ติดต่อกัน ห้า เกมหลังสุดที่เขาลงสนาม ความมั่นใจกำลังมา เป็นตัวอันตรายที่กองหลังแมนยูจะต้องระวัง ฝั่งของทีมเยือนครับ ปีศาจแดงแมนยู ปัจจุบันอันดับที่ สี่ ยี่สิบห้า นัด ชนะ สิบสอง เสมอ แปด แพ้ ห้า ยิงได้ สี่สิบหก เสีย สามสิบหก เก็บได้ สี่สิบสี่ แต้ม แฟนแมนยูเนี่ยตอนนี้คงอยากบอกว่าช่วงนี้ใครก็ได้นะครับ มัดรวมกันมาเลย หลังจากที่ชนะในเกมลีกมา สี่ เกมติดเลยนะครับ ฤดูกาลนี้มีเกมดีๆ ทั้งเกมตบแชมป์โลก ตบแชมป์ลีก ตบแชมป์ เอฟ เอ ครับ ตบแชมป์คาราบาวลีกครับ ตบจ่าฝูง จนเกมล่าสุดครับ ตบแชมป์ยูโรปาลีก เปิดบ้านถองสเปอร์ไป สองศูนย์ นั่นทำให้พวกเขาอยู่อันดับที่ สี่ มีลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกเต็มตัว และไล่ตามที่ สามยังวิลล่า สาม แต้มแล้วนะครับ เกมนี้เดินทางมาลอนดอนด้วยความมั่นใจเต็มที่เต็มถัง หวังคว้าชัย ห้า เกมติด เพื่อเป้าหมายต่อไป ยึดที่ สาม ในตาราง ความพร้อมของทีมตามรายงาน ผู้เล่นบาดเจ็บลงสนามไม่ได้มี สาม คนครับ ได้แก่ มัทไทเดลิก ดอกู และเมสันเมาส์ ผู้เล่นที่น่าจับตา บรูโน่ เฟอร์นันเดส ตอกย้ำความฮอต ฮอตตามฟอร์มของแมนยูครับ หลังจากเกมกับสเปอร์ โชว์ฟอร์มเทพในการสร้างสรรค์เกมรุก แล้วยังยิงได้อีกหนึ่งประตูครับ เสียดายครับ ลูกเปิดท้ายเกมให้กับเซสโก้เนี่ยดันยิงออก ไม่งั้นได้อีกหนึ่งแอสซิสต์ ฤดูกาลนี้บรูโน่เล่นไป ยี่สิบสี่ เกม ทำไป หก ประตู สิบสาม แอสซิสต์ ฟอร์มสุดยอดมากๆ การเจอกันครั้งหลังสุดของคู่นี้ครับ เจอกันในเกมลีกเล็กแรกบ้านของแมนยู เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ภาพรวมการเจอกัน สิบ ครั้ง WestHam ชนะถึง ห้า ครั้งครับ แมนยูชนะ สี่ ครั้ง เสมอกัน หนึ่ง ครั้ง เป็น WestHam ทำได้ดีกว่าด้วยนะครับ สกอร์สูง สาม ครั้ง สกอร์ต่ำ เจ็ด ครั้ง ตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้วันนี้แมนยูบุกมาต่อครึ่งลูกจ่ายที่ ศูนย์จุดแปด สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า จ่ายที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติ ขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับ คู่นี้เข้าเรื่องเลยนะครับ ถึงแมนยูเนี่ยจะฟอร์มฮอตจัดๆเลยครับ ชนะติดต่อกันมา สี่ เกม แต่เฮียมองว่าเจ้าบ้าน WestHam ที่กำลังฟอร์มดี มีมุมไม่แพ้ครับ ถึงขั้นน่าจะยันเสมอได้ด้วย อย่างแรกครับ Head to Head การเจอกันช่วงหลัง ขุนค้อนไม่ได้เป็นรองเลยนะครับ WestHam ไม่แพ้แมนยูในเกมทางการ สาม เกมหลังสุด ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แถม สาม เกมเหย้าหลังสุดครับที่เจอกับแมนยูที่ลอนดอน WestHam ก็ชนะรวด สิ่งนี้น่าจะ boost ขวัญกำลังใจให้กับนักเตะขุนค้อนได้ แล้วช่วงนี้ฟอร์มของ WestHam ก็มาครับ แรงจูงใจก็มี WestHam เนี่ยกำลังหนีตกชั้น แรงฮึดมาเต็ม เกมในบ้านคือโอกาสคว้าแต้มต่อชีวิตครับ ฟอร์มช่วงหลังก็ไม่แย่ครับ ขุนค้อนเนี่ยยิงต่อเนื่อง WestHam ยิง สอง ลูกขึ้นไปมา ห้า เกมติดแล้วนะครับ เกมรุกกำลังมั่นใจ มีตัวจี๊ดอย่างซัมเมอร์วิลที่ฟอร์มกำลัง peak ยิงมา ห้า เกมรวด เจอแนวรับของแมนยูที่ยังไว้ใจไม่ได้ โดยเฉพาะเวลาเล่นนอกบ้านครับ รู้หรือไม่ปีศาจแดงเนี่ยไม่ชนะเกมนอกบ้าน สาม จาก สี่ เกมหลังสุด และไม่มี clean sheet เกมเยือนมา สิบสาม เกมติด แปลว่าในเกมเยือนต่อให้แมนยูบุกดีครับ แต่ก็มีโอกาสโดนสวนคืนได้ทุกนัด และจากสถานการณ์ของทั้งสองทีมครับ อย่างที่บอกไป ทีมเจ้าบ้านกำลังหนีตกชั้น แมนยูลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีก ผลเสมอจะไม่ดีต่อทั้งคู่ เกมน่าจะเป็นเกมเปิดหน้าแรกครับ ทำให้ทั้งสองทีมเนี่ยมีโอกาสทั้งยิงได้และโดนยิง ส่งเกมเปิดมาแบบนี้ครับ มองแล้วเกมเนี่ยอาจจะออกได้สามหน้าเลยด้วยซ้ำ ราคาเปิดมาแบบนี้เฮียว่าแพงไปหน่อยครับ สรุปคู่นี้ครับเฮียมองว่า WestHam เนี่ยไม่ได้เป็นรองเยอะตามราคาที่เปิดมาขนาดนั้น เมื่อประกอบด้วยสถิติในบ้านที่ยังคมครับ ฟอร์มเกมบุกที่ดียิงต่อเนื่อง และได้เสียงเชียร์ในบ้าน เชื่อว่ารองขุนค้อนมีลุ้นกินเต็มได้ คู่นี้ระหว่าง WestHam กับแมนยูชอบ WestHam ให้รองไปครึ่งลูก หรือคุณผู้ฟังคิดว่าปีศาจแดงที่ฟอร์มแรงสุดยอด จะรักษาฟอร์มร้อนแรงต่อไปได้ ก็ลองมาแชร์มุมมองคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับ คู่ที่สองครับไปกันที่คู่ระหว่างเชลซีกับลีดส์คู่นี้เตะกันเวลาตีสองครึ่งฝั่งของเจ้าบ้านเชลซีปัจจุบันอันดับที่ห้าครับยี่สิบห้านัดชนะสิบสองเสมอเจ็ดแพ้หกยิงได้สี่สิบห้าเสียยี่สิบแปดเก็บได้สี่สิบสามแต้ม ชัยชนะของเชลซีเหนือวูฟ หนึ่งสาม เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับทำให้พวกเขาเนี่ยยังมีความหวังในการติดอันดับ top four ไปลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกโดยที่ตอนนี้สิงห์บลูเชลซีชนะในลีกไปแล้วสี่นัดติดต่อกันครับเหมือนแมนยูเลยฟอร์มที่ดีขึ้นของพวกเขาเกิดขึ้นพร้อมกับการมาถึงของเลียมโรซิเนียครับผู้จัดการทีมคนใหม่นี่ก็กุนซือใหม่เหมือนแมนยูอีกและตอนนี้แต้มก็เบียดกับอันดับที่สี่แมนยูสุดมันครับตามอยู่แค่แต้มเดียวเกมนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านเจอกับทีมกลุ่มล่างของตารางแต่ก็มีคดีกันมาก่อนครับมีแค้นกันมาก่อนจากการที่ลีดส์ชนะเชลซีในเกมเล็กแรก สามหนึ่ง นั่นทำให้เชลซีอยากเอาชนะในคืนนี้เพื่อการลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกและหวังได้แก้แค้นอีกด้วยความพร้อมของทีมตามรายงานผู้เล่นที่ลงไม่ได้ของเชลซีครับมีโทซิน อาดาราไบโอโย ลีวายโควิล ดาริโอ เอโซโก เจมี่กิตเทน โรมิโอ ลาเวียส่วนที่ต้องเช็คฟิตมีจอร์เกนเซนและอันเดรซานโตสผู้เล่นที่น่าจับตา โคพาเมอร์โชว์ฟอร์มสุดยอดในเกมก่อนเลยนะครับ เพราะ สาม ประตูที่ยิงวูฟมาจากเขาทั้งหมดกดแฮตทริกได้ ฤดูกาลนี้อาจจะลงไม่ค่อยต่อเนื่องครับ มีเจ็บออดๆแอดๆ แต่ถ้าได้ลงสนามมาก็น่ากลัวเสมอ ฤดูกาลนี้เล่นไป สิบเจ็ด เกม ทำไป แปด ประตู สอง แอสซิสต์ ทางด้านทีมเยือนลีดส์ครับ ลีดส์อันดับที่ สิบหก ยี่สิบห้า นัด ชนะ เจ็ด เสมอ แปด แพ้ สิบ ยิงได้ สามสิบสี่ เสีย สี่สิบสาม เก็บได้ ยี่สิบเก้า แต้ม ชีวิตของลีดส์ช่วงนี้ก็จะหลากสีสันหน่อยนะครับ แต่โดยรวมถือว่าดี เพราะฟอร์ม ห้า เกมหลัง พวกเขาเนี่ยออกได้ สาม หน้าเลย จากการที่ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง สาม เกมหลังสุดครับ เสมอ แพ้ชนะ เกมล่าสุดลีดส์เปิดบ้านถล่มฟอเรสต์อีกทีมที่หนีตกชั้นไป สามหนึ่ง ครับ สถานการณ์ในกลุ่มท้ายตารางตอนนี้ลีดส์มีคะแนนนำหน้าอันดับที่ สิบแปด ในโซนแดง WestHam ครับ โดยนำอยู่ หก แต้ม มากพอควร แต่ยังไม่ปลอดภัยแน่นอน เกมนี้จึงหวังมาเอาแต้มและย้ำแผลให้เชลซีเช่นกัน ความพร้อมของทีมครับ วันนี้ตามรายงาน ผู้เล่นที่บาดเจ็บลงไม่ได้มีแอนทอนสตาร์ทกองกลาง ผู้เล่นที่น่าจับตา โนอาโอคาฟอร์ ตัวรุกฝั่งซ้ายครับ ซ้ายความเร็วสูงที่เกมล่าสุดทำหนึ่งประตูใส่ฟอเรสต์ ย้ายมาจากเอซีมิลาน เป็นอาวุธหลักโจมตีทางริมเส้นของลีดส์ฤดูกาลนี้เล่นไป ยี่สิบสี่ เกม ทำไป สาม ประตู เป็นตัวอันตรายที่กองหลังเชลซีต้องระวัง การเจอกันของคู่นี้เจอกันในเกมเล็กแรกครับ บ้านของลีดส์ ลีดส์ชนะเชลซี สามหนึ่ง แต่ว่าภาพรวมการเจอกัน สิบ ครั้งครับ เชลซีชนะไป เจ็ด ครั้ง ลีดส์ชนะ สอง เสมอกัน หนึ่ง ครั้ง เป็นเชลซีดีกว่า สกอร์สูง เจ็ด ครั้ง สกอร์ต่ำ สาม ครั้ง ตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้วันนี้ครับ เป็นเชลซีต่ออยู่ที่ หนึ่ง ลูก จ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า จ่ายที่ ศูนย์จุดแปดสอง จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลัง รวมถึงสถิติ ขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับ เชลซีเนี่ยฟอร์มกำลังพุ่งเลยนะครับ เกมนี้ได้เล่นในบ้านมองแล้วพลาดยาก ฟอร์มของเชลซีกำลังติดลมบนครับ เชลซีชนะ สี่ เกมติดในลีก และชนะ หก จาก เจ็ด เกมหลังสุดทุกรายการ และที่สำคัญครับ ยิงอย่างน้อย สอง ประตูติดกันมาแล้วใน สี่ เกมลีกหลังสุด เกมรุกกำลังมั่นใจสุดๆเลยครับ โดยเฉพาะในบ้านเชลซีเนี่ยยิง สอง ลูกขึ้นไป สี่ จาก ห้า เกมเหย้าหลังสุดในลีก ถึงผลงานในบ้านทั้งฤดูกาลเนี่ยจะยังไม่เป๊ะครับ แต่ช่วงหลังเนี่ยเริ่มเข้าที่เข้าทางน่ากลัวอยู่ แล้วคู่นี้ Head to Head เจอกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์บ้านของเชลซี เชลซีข่มมิดครับ เชลซีไม่แพ้ลีดส์ในบ้านมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เจอกัน เจ็ด เกมลีกหลังสุดในบ้านของเชลซี เชลซีชนะไปถึง หก นัด สนามนี้เป็นพื้นที่สีแดงของลีดส์ครับ บวกกับลีดส์เองเนี่ยอ่อนในการเล่นเกมเยือน เพราะเก็บได้แค่ เจ็ด แต้มจาก สิบสอง เกมเยือนที่ผ่านมา ไม่ชนะเกมเยือนมา เก้า เกมติดครับ และเก็บคลีนชีทนอกบ้านได้แค่นัดเดียวทั้งฤดูกาล แนวรับมีช่องให้เจาะเพียบเลยนะครับ เจอเชลซีที่ตอนนี้ตัวรุกฟอร์มเดือดทุกตำแหน่ง โคพาเมอร์เพิ่งกดแฮตทริกมาได้กำลังมั่นใจ เจ้าเปโตรป่วนเกมรับยิงจ่ายมีส่วนร่วมต่อเนื่องครับ ลูกแรกถ้ามาเร็วมีไหลได้ รูปเกมเกมนี้ครับ น่าจะเป็นเกมที่เชลซีคุมเกมได้ยาว ลีดส์เนี่ยอาจจะมียิงคืนได้บ้างนะครับ แต่ด้วยคุณภาพเกมรุกบวกกับความคมเชลซีดูแล้วมีดีพอที่จะยิงหนีห่างในครึ่งหลัง สรุปเลยนะครับ ด้วยฟอร์มหลังที่แรงกว่าได้เล่นในบ้าน เกมรุกจัดจ้าน คืนนี้เจอลีดส์ที่เล่นนอกบ้านทีไรก็เป๋ตลอด เชลซีจะชนะแน่ครับ หนึ่งลูกต้องมี รอยิงฝังลูกที่สองเท่านั้น คู่นี้ระหว่างเชลซีกับลีดส์ชอบเชลซีให้ต่อไปหนึ่งลูก แต่ใจเนี่ยอยากให้รอราคาต่ำลงมา เหลือสักครึ่งควบลูก หรือไม่ก็แบ่งเข้าสองไม้ครับ เพื่อความชัวร์ความปลอดภัย คู่ที่สามครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเอเวอร์ตันจะเจอกับบอร์นมัธเตะกันเวลาตีสองครึ่งฝั่งของเจ้าบ้านครับเอเวอร์ตันปัจจุบันอันดับที่แปด ยี่สิบห้า นัดชนะ สิบ เสมอ เจ็ด แพ้ แปด ยิงได้ ยี่สิบแปด เสีย ยี่สิบแปด เก็บได้ สามสิบเจ็ด แต้มเอเวอร์ตันแอบมีฟอร์มที่ดีแบบเงียบๆนะเนี่ยเห็นแบบนี้ครับเอเวอร์ตันไม่แพ้ใครในลีกมา ห้า เกมติดต่อกันแล้วชนะ สอง เสมอ สาม คิดง่ายๆครับทุก ห้า เกมทำได้ เก้า แต้มถือว่าดีเลยเกมล่าสุดบุกชนะฟูลแลมได้ถึงลอนดอนอีกต่างหากแต่อย่างไรก็ตามครับเอเวอร์ตันอาจต้องการชัยชนะให้ถี่กว่านี้หากยังหวังไปเล่นในฟุตบอลยุโรปครับฉลองสนามใหม่ในฤดูกาลหน้าที่ตอนนี้พวกเขามีแต้มตามอันดับที่ห้าพื้นที่บอลยุโรปหกแต้มเกมนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านครับขอลุ้นชนะอีกเกมเพื่อรักษาความหวังนั้นความพร้อมของทีมตามรายงานผู้เล่นที่ลงสนามไม่ได้มีแจ็คกิลิชครับตัวรุกตัวสำคัญผู้เล่นที่น่าจับตาเจมส์การ์ดเนอร์จากเด็กปั้นที่แจ้งเกิดไม่ได้ของแมนยูครับสู่กองกลางคนสำคัญของเอเวอร์ตันการ์ดเนอร์โชว์ฟอร์มได้ดีมากในช่วงหลังครับพร้อมกับผลงานที่ค่อยๆดีขึ้นของเอเวอร์ตันแม้จะยิงหรือจ่ายไม่ค่อยได้ในช่วงหลังแต่ก็ได้คะแนนสีเขียวติดกันในหลายเกมจากเว็บโซฟาสกอร์เป็นกองกลางคนขยันครับที่ work rate สูงของทีมฤดูกาลนี้เล่นไป ยี่สิบแปด เกมทำไป สาม ประตู สาม แอสซิสต์ ฝั่งของทีมเยือนบอร์นมัธปัจจุบันอันดับที่ สิบเอ็ด ยี่สิบห้า นัดชนะ แปด เสมอ สิบ แพ้ เจ็ด ยิงได้ สี่สิบเอ็ด เสีย สี่สิบสี่ เก็บได้ สามสิบสี่ แต้มบอร์นมัธกลับมาแล้วจ้าเช่นเดียวกับเอเวอร์ตันครับหลังจากที่มีช่วงไม่ชนะติดกันหลายเกมก่อนปีใหม่แต่ช่วงหลังกลับตัวกลับใจได้ไม่แพ้ในลีกติดกันใน ห้า เกมหลังสุดคล้ายๆกับเอเวอร์ตันเลยนะครับชนะ สาม เสมอ สอง แอบยังมีลุ้นพื้นที่บอลยุโรปได้โดยหลังจากชนะมา สอง เกมติดเกมล่าสุดสะดุดนิดๆครับแต่ถือว่าโอเคเพราะเป็นการเสมอกับที่ สาม อย่างวิลล่า หนึ่งหนึ่ง ด้วยฟอร์มหลังที่ดีแบบนี้บอร์นมัธก็จะลงสนามด้วยความมั่นใจเช่นกันความพร้อมของทีมครับวันนี้พวกเขาจะไม่มีอดัมโดกไคเวิร์ดโซเลอร์และทาวิเนียผู้เล่นที่น่าจับตาอามิเน่อดิลตัวรุกริมเส้นที่ย้ายมาจากเลเวอร์คูเซ่นครับโชว์ฟอร์มดีในช่วงหลังเขากำลังมั่นใจหลังจากมีส่วนร่วมกับประตูใน สาม เกมหลังครับด้วยการทำไป หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์เกมล่าสุดที่เสมอกับวิลล่าแม้ไม่มีส่วนร่วมกับจังหวะสุดท้ายแต่เกมนั้นก็ปั่นป่วนวิลล่าจนสามารถพาบอร์นมัธตีเสมอวิลล่าได้ในท้ายที่สุดครับฤดูกาลนี้เล่นไป ยี่สิบสาม เกมทำไป สอง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์การเจอกันของคู่นี้เจอกันเลกแรกที่บ้านของบอร์นมัธครับเป็นบอร์นมัธแพ้เอเวอร์ตันคาบ้านเลย ศูนย์หนึ่ง แต่ว่าภาพรวมเนี่ยเป็นบอร์นมัธทำได้ดีกว่าครับโดยที่ สิบ ครั้งหลังสุดที่เจอกันเอเวอร์ตันชนะไป สาม ครั้งบอร์นมัธชนะไป เจ็ด ครั้งสกอร์สูง หก ครั้งสกอร์ต่ำ สี่ ครั้ง ตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้วันนี้เอเวอร์ตันเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ราคาปอปอเสมอครบครึ่งจ่ายที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า จ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับหน้ารองบอร์นมัธนะครับมาเยือนก็จริงแต่ช่วงหลังฟอร์มดีจัดแถมเอเวอร์ตันครับเล่นในบ้านช่วงหลังก็ไม่ค่อยดุเหมือนเดิมท็อฟฟี่สีน้ำเงินไม่ชนะในบ้านมาห้านัดติดทุกรายการและเก็บได้แค่แปดแต้มจากแปดนัดเหย้าหลังสุดในเกมลีกเกมในบ้านช่วงหลังฝืดหนืดชนะยากครับแล้วยังออกหน้าเสมอบ่อยอีกต่างหากแต่เอาจริงๆเนี่ยก็ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ โดยที่เอเวอร์ตันเสมอ สี่ จาก หก เกมหลังสุด ขณะที่บอร์นมัธเองก็เป็นราชาแบ่งแต้มครับ เสมอไปแล้ว สิบ เกมในลีกฤดูกาลนี้ มองแล้วโอกาสจบแบบแชร์แต้มสูงมากครับ อย่างไรก็ตามบอร์นมัธฟอร์มช่วงหลังแรงจริง ห้า เกมลีกหลังสุด เก็บได้ถึง สิบเอ็ด แต้มครับ มากเป็นอันดับที่ สาม ของลีกใน ห้า เกมหลังสุด ทีมในกำลังมั่นใจไม่ได้มาแบบกลัวเจ้าบ้าน โดยที่เกมรุกของบอร์นมัธครับไว้ใจได้ พวกเขายิงไปแล้วถึง สี่สิบเอ็ด ประตูในลีก มากที่สุดในบรรดาทีมที่อยู่นอกท็อป ห้า และ เก้า จาก สิบ เกมลีกหลังสุด มีประตูเกิดขึ้นจากทั้งสองฝั่ง เจอเอเวอร์ตันที่คลีนชีทในบ้านแทบไม่มีครับ เชอรี่พิทมีโอกาสเจาะตะข่ายได้สูง แนวรับของเอเวอร์ตันยามเล่นในบ้านครับ ไม่ได้แน่นเหมือนภาพรวม สถิติโดยรวมแม้จะดีครับ แต่ในบ้านเก็บคลีนชีทได้แค่นัดเดียวจาก เจ็ด เกมหลัง แถม ห้า จาก หก เกมลีกหลังสุดของเอเวอร์ตันก็มีประตูเกิดขึ้นจากทั้งสองฝั่ง สถิติแบบนี้น่าเข้าทางเกมรุกของบอร์นมัธพอดีครับ ด้านอาวุธของฝั่งทีมเยือนครับ มีมาใหม่อีกแล้ว บอร์นมัธมีรายาน ดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีครับ ลงเป็นตัวจริงเกมแรกก็ยิงได้ทันที ความมั่นใจเนี่ยมาเต็ม พร้อมลงปั่นป่วนแนวรับเจ้าถิ่น สรุปเลยนะครับ เอเวอร์ตันยามเล่นในบ้านไม่ได้แกร่งมากในช่วงหลัง เจอบอร์นมัธที่ฟอร์มกำลังเป็นขาขึ้น ฟอร์มรุกพร้อมสวน มองแล้วเกมนี้เกมออกได้สามหน้าครับ ราคาเปิดมาแบบนี้ รองกินสองหน้าไปดีกว่า เสมอกินครึ่งชนะกินเต็ม คู่นี้ระหว่างเอเวอร์ตันกับบอร์นมัธ ชอบบอร์นมัธให้รองไปปอปอเสมอครบครึ่ง คู่สุดท้ายครับ ไปกันที่อีกหนึ่งว่าที่คู่มัน การเจอกันระหว่างสเปอร์จะเจอกับนิวคาสเซิลเตะกันเวลาตีสองครึ่ง ฝั่งของเจ้าบ้านครับสเปอร์ ปัจจุบันสเปอร์อันดับที่ สิบห้า เลยนะครับ ยี่สิบห้า นัดชนะ เจ็ด เสมอ แปด แพ้ สิบ ยิงได้ สามสิบห้า เสีย สามสิบห้า เก็บได้ ยี่สิบเก้า แต้ม สเปอร์เนี่ยไปไปมามาทรงกลับไปเหมือนฤดูกาลก่อนได้ไงก็ไม่รู้นะครับ ที่พวกเขาไปได้สวยในบอลยุโรป ในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยสเปอร์จบถึงอันดับที่ ห้า ในลีกสเตจ รอเล่นรอบ สิบหก ทีมกลางเดือนหน้า แต่ว่าบอลในประเทศครับ หน้ามือเป็นหลังเท้า พวกเขาไม่ชนะมา แปด เกมติด รวมถึงถ้วย เอฟ เอ ครับที่ตกรอบไปแล้วด้วย เสมอ สี่ แพ้ สี่ เกมล่าสุดช้ำอีกครับ บุกไปแพ้แมนยู สองศูนย์ แถมคริสเตียนโรเมโรกองหลังตัวเก่ง ยังโดนไล่ออกไปอีก เกมนี้ได้กลับมาเล่นในบ้าน พวกเขาเลยมีทางเลือกไม่มากนักครับ ต้องกลับมาชนะในเกมนี้ให้ได้ หากต้องการเรียกศรัทธาและความมั่นใจกลับคืนมา แต่ว่าตัวเองเนี่ยตัวเจ็บเยอะ แถมกองหลังตัวเก่งแบนอีก แฟนๆสเปอร์คงต้องลุ้นหนักในเกมนี้อย่างแน่นอน ความพร้อมของทีมครับ ตามรายงานอย่างที่บอกไปตัวเจ็บเยอะมากๆ ตัวเจ็บที่ลงสนามไม่ได้ครับ มีเบตันกู เบิร์กวาล ดานโซ เดวี คูดุส คูลูเซฟกี้ เมดิสัน ปอโร ลิชาลิสัน แล้วก็มีโรเมโรครับที่ถูกแบนจากโทษใบแดงในเกมก่อน ส่วนที่ต้องเช็คฟิตมีเดสตินี อูโดกี้ ผู้เล่นทีมน่าจับตา ซาวีซิโมน ในเกมที่แพ้แมนยูเกมล่าสุดนั้นครับ เขาดูจะเป็นเพียงแค่คนเดียว ที่ยังพอทำให้แนวรับของแมนยูปวดหัวได้ จากการครองบอลที่เหนียวแน่นและการเล่นที่ทะลุทะลวง ทำให้เป็นตัวหลักตัวความหวังของสเปอร์ครับ เล่นไป สามสิบสอง เกม ทำไป สาม ประตู หก แอสซิสต์ ความหวังในเกมบุกฝากไว้ที่เขา ฝั่งของทีมเยือนเจ้าสาลิกาดง นิวคาสเซิลครับ ปัจจุบันอันดับที่ สิบสอง ยี่สิบห้า นัด ชนะ เก้า เสมอ หก แพ้ สิบ ยิงได้ สามสิบห้า เสีย สามสิบหก เก็บได้ สามสิบสาม แต้ม เช่นเดียวกับสเปอร์ครับ นิวคาสเซิลเองก็เล่นในบอลแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ได้ดีพอตัว เกือบจบอันดับในท็อป แปด ของแชมเปี้ยนลีกครับ โดยจบอันดับที่ สิบสอง ได้ไปเป็นตัวยืนในสายบนในรอบเพลย์ออฟครับ โดยจะเจอกับงานที่มองแล้วน่าจะเบาอย่างคาราบักกลางเดือนนี้ แต่ว่าในลีกนิวคาสเซิลโคตรแย่ครับ ชนะครั้งสุดท้ายคือกว่า หนึ่ง เดือนก่อน โดยชนะเหนือลีดสุดมัน สี่สาม แต่หลังจากนั้นก็ไม่ชนะใครอีก สี่ เกมลีกหลังสุดไม่ชนะใครครับ แถม สาม เกมหลังยังแพ้รวดอีกต่างหาก โดยเริ่มจากพวกเขาแพ้ต่อลิเวอร์พูล หนึ่งสี่ ครับ จากนั้นแพ้แมนซิตี้ในคาราบาวลีกครับ สามหนึ่ง และเกมล่าสุดเกมลีก พวกเขาแพ้คาบ้านต่อเบรนท์ฟอร์ดไป สองสาม ดังนั้นไม่ต่างจากสเปอร์ครับ นิวคาสเซิลก็ต้องการหยุดเลือดและหาจุดกลับตัวเช่นกัน ฟอร์มหงิกเจอฟอร์มง่อยแบบนี้ เราน่าจะได้เห็นความมันแบบแปลกๆ ความพร้อมของทีมครับตามรายงานผู้เล่นที่บาดเจ็บลงไม่ได้มีแอนโทนีกอร์ดอน โจลินตัน เอมิลคราฟ ลิฟลาเมนโต ลูอิสไมลี่ และฟาเบียนแชร์ ผู้เล่นที่น่าจับตา บูโน่กิมาไลส์ กองกลางที่โชว์ฟอร์มสม่ำเสมอที่สุดคนหนึ่งของทีมครับ ได้คะแนนสีเขียวติดกันมาหลายเกมจากเว็บโซฟาสกอร์ จะมีเจ็บอยู่บ้าง แต่ก็มาจากโปรแกรมที่เตะถี่เหลือเกินนะครับ แต่ถ้าหากลงสนามได้ เกมของนิวคาสเซิลจะลื่นไหลขึ้นมาก โดยเฉพาะลูกตั้งเตะครับ ที่ได้ลุ้นทุกครั้งที่เขาเป็นคนเปิดบอล เกมล่าสุดก็ทำได้ หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ครับ ทำให้รวมแล้วเล่นให้กับนิวคาสเซิลฤดูกาลนี้ สามสิบสี่ เกม ทำไป เก้า ประตู หก แอสซิสต์ ฟอร์มเนี่ยเยี่ยมมากๆ คาดว่าจะเป็นหนึ่งในขุนพลแซมบ้าบราซิลที่จะลุยในบอลโลกกลางปีนี้ การเจอกันของคู่นี้ฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้ว สอง ครั้งครับ เกมแรกคาราบาวลีกครับ บ้านของนิวคาสเซิล นิวคาสเซิลชนะไป สองศูนย์ ส่วนเกมที่ สอง เกมลีกบ้านของนิวคาสเซิลเสมอกัน สองสอง ภาพรวมการเจอกัน สิบ ครั้ง สเปอร์ชนะครั้งเดียว นิวคาสเซิลเนี่ยชนะไปถึง หก ครั้งครับ เสมอกัน สาม ครั้ง นิวคาสเซิลดีกว่า สกอร์สูง เจ็ด ครั้ง สกอร์ต่ำ สาม ครั้ง ตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้วันนี้ครับ เป็นนิวคาสเซิลบุกมาต่อสเปอร์ที่ราคาปปเสมอครบครึ่งจ่ายที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดแปดเก้า สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า จ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลัง รวมถึงสถิติ ขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับ ศึกสองสัตว์ปีกครับศาลาคนเศร้า สองทีมที่ช่วงหลังฟอร์มเทาๆ จนแฟนๆในเหงาหงอย อย่างไรก็ตามครับ ยามคู่นี้เจอกันสถิติมักยิงกระจายเป็นทุนเดิม เจอกัน สิบเอ็ด จาก สิบสาม นัดหลังสุด มีการยิงกันเกิน สองจุดห้า ประตูครับ ทีมขนาดพอๆกัน ศักดิ์ศรีพอๆกัน ไม่กลัวกันเท่าไหร่ เกมเนี่ยมักจะเป็นเกมเปิดหน้าแรกครับ แล้วจากสถานการณ์ของทั้งสองทีม บังคับให้เกมต้องเปิดจากทั้งสองฝั่ง สเปอร์เนี่ยไม่ชนะในลีกมา เจ็ด เกมติดครับ ส่วนนิวคาสเซิลแพ้ในลีกมา สาม เกมรวด ทั้งคู่ต้องการชัยชนะเพื่อหาจุดกลับตัวเรียกความมั่นใจ ผลเสมอไม่ดีต่อทั้งคู่ครับ เกมนี้ต่างต้องเดินหน้าใส่กัน แต่ว่าแนวรับเนี่ยพังพอๆกัน สเปอร์ขาดโรเมโรครับติดโทษแบนจากใบแดง แถมตัวเจ็บเพียบ ฝั่งนิวคาสเซิลก็เสียแนวรับไปหลายคนครับ จะเห็นได้ว่าโครงสร้างเกมรับของทั้งสองทีมเนี่ยไม่สมบูรณ์นะครับ ช่องโหว่ในเกมรับเนี่ยมีให้เจาะเพียบ อย่างไรก็ตามครับเกมรุกของทั้งสองทีมยังคงน่ากลัว สเปอร์เนี่ยได้โซลันเก้กลับมา แปลว่าพวกเขามีหน้าเป้าแท้ๆไว้ใช้งานสักทีครับ แถมโซลันเก้ก็ยิงในบ้านมาแล้วนะครับในเกมกับดอร์ทมุนด์และโชว์ฟอร์มเด่นในเกมที่เสมอกับแมนซิตี้ ฝั่งของนิวคาสเซิลถึงจะฟอร์มแผ่วแต่ สาม เกมเยือนหลังสุดก็ยิงได้ทุกนัดครับคู่นี้เนี่ยมองว่าอย่างน้อยฝั่งละลูกเราน่าจะได้เห็นแน่ แล้วขอเสริมอีกนิดนะครับเฮียสังเกตอีกว่าเกมในบ้านของสเปอร์ช่วงหลังครับสนุกทุกนัดทั้งเกมที่เจอกับดอร์ทมุนด์ครับหรือเกมที่ไล่ตีเสมอแมนซิตี้หลังจากโดนนำ ศูนย์สอง เกมของสเปอร์กล้าเปิดกล้าบุกกล้าแลกยิ่งเจอทีมคุณภาพพอๆกันอย่างนิวคาสเซิลครับมองแล้วน่าจะได้เห็นประตูเกิดขึ้นจากทั้งสองฝั่งยิงได้เสียได้ทั้งสองทีมครับมีลุ้นให้เห็นอีกลูกได้แน่คู่นี้ระหว่างสเปอร์กับนิวคาสเซิลชอบสกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า สรุปในค่ำคืนนี้กับมาวินบอลอินไซด์บอลชอบเฮียให้ตามนี้ครับคู่แรกคู่เอกของเรา WestHam กับแมนยูชอบ WestHam ครับให้รองไปครึ่งลูก เชลซีกับลีดส์ชอบเชลซีให้ต่อหนึ่งลูกเอเวอร์ตันกับบอร์นมัธชอบบอร์นมัธให้รองปอปอเสมอครบครึ่งและคู่สุดท้ายสเปอร์กับนิวคาสเซิลชอบสกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า หนึ่งตัวเต็งสามตัวชอบชอบสุดในคืนวันนี้ครับชอบ WestHam ให้รองไปครึ่งลูกส่วนสเต็ปสามให้ต่อเชลซีรองบอร์นมัธและสูงคู่ของสเปอร์ทั้งหมดก็เป็นการวิเคราะห์และก็มุมมองของเกมในคืนนี้แล้วอีกครั้งถ้าฟังและชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเพิ่มการมองเห็นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอยากให้วิเคราะห์คู่ไหนเพิ่มเติมพิมพ์ถามมาเลยเดี๋ยวเข้าไปตอบให้มาวินบอลอินไซด์ขอให้ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุกแล้วก็โชคดีตื่นมารับทรัพย์เฮงๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ